สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาปั่นนาปีกันเจ้าสุดท้ายนะครับ กับคูโบต้า L5018 นะครับ ย่ำไม่ลงนะครับ ก็ต้องมาปั่นใหม่แล้วสูบน้ำใส่อีกนิดนึง 12 ไร่นะครับ จะทำพิโลก 80 นะครับ เป็นข้าวนาปี เพราะว่าฟางจุดไม่ได้ครับ แล้วก็ย่ำไม่ลง น้ำก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย แล้วก็สูบน้ำใส่ แล้วก็มาปั่นใหม่นี่นะครับ ปั่นอีกรอบนึง ที่เห็นสภาพนี้ย่ำไปแล้วนะครับ โอ้อันนู้นก็ย่ำไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ย่ำไปแล้ว อันนี้รถย่ำก็รออยู่นะครับ รอปั่น เดี๋ยวย่ำตามหลังเลยนะครับ น้องเอต้มเตรียมนะรอย่ำอยู่นะครับ จุดฟางไม่ได้นะครับ ย่ำไม่ลง ปั่นก็ติดฟาง พอก้อมแก้มไปนะครับ รถย่ำก็เตรียมแล้วนะครับ เจ้าอื่นขึ้น230แล้วนะครับ แต่เจ้านี้ยังเป็น200อยู่นะครับ กันเองครับกันเอง ปั่นไปด้วยย่ำตามหลังไปเลย พรุ่งนี้ต้องมาแทกร่องหวานแล้วนะครับ นี่กระทงนี้ก็เหมือนกันครับ ต้องมาย่ำใหม่ มาปั่นใหม่ย่ำใหม่เหมือนเดิมนะครับ ทั้งรถย่ำรถปั่นเลยมาพร้อมกันเลยแข่งกันเลยเอา ยังอยู่พิจิตรอยู่นะครับ เป็นเจ้าสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็ทำความสะอาดรถนะครับ ดูแลความสะอาดดูแลโน่นดูแลนี่ซ่อมแซม ยังจอดได้ไม่พอเดือนครับ เดี๋ยวก็ทำกันต่อ แม่เจอล้วงสองแล้วกระจุยกระจายเลย โอ้โหแต่ไม่หล่มนะครับ แต่แข็ง แข็งดูดๆยังไงไม่รู้นะ ผมลงมาข้างล่างแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ปั่นนาปี โอ้โหกระเด็นไกลน่าดู ดูดีขึ้นครับ พอปั่นล้วงสองเข้า แต่พูดถึงถ้าจะย่ำก็ให้ย่ำได้ครับ เพราะเป็นนาปี แต่มันอาจจะดูไม่เนียนตาสักเท่าไหร่ก็เลยต้องมาปั่นใหม่นะครับ นี่หน้าตาและหุ่นทรงอย่างนี้เครื่องตัวนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นใคร นี่แหละครับงานเร่งเจ้าสุดท้ายแล้ว เอาให้เขาหน่อย สังเกตล้อรถย่ำนะครับโอ้โหแข็งจัดเลยอะ แต่เจนซี่เลย เอาละครับเก็บชายคันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกระทงใหม่กัน ยังเหลือกระทงลากอีกอันนะครับ คราวหน้าขึ้นแล้วนะครับทั้งปั่นทั้งย่ำ จะขึ้นเป็น220หรือ230อะไรประมาณนี้นะครับแต่ขึ้นแน่ๆนะครับ วันนี้เราก็ถูไถกันไปก่อนช่วยเหลือกัน ปั่นซ้ำอีกหน่อยครับกระทงนี้ นี่ย่ำไปแล้วนะครับนี่ฟางมันลอย ย่ำไม่ลงครับดินก็แข็งด้วย เอาละครับสูบน้ำใส่แล้วกระทงนี้ อ่ะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมกัน พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ